สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Shadow Fight 3 นะครับในที่ 3 ด้วยภาค 3 แล้ว 1 2 ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ <laughs> ออกตัวไว้ก่อนเลยเกมเป็นยังไงผมก็ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เผื่อใคร อยากจะโหลดแต่รีวิวก็มี ว่าสนุกบ้างไม่สนุกบ้างนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่ามันจริงอย่างเขาว่าไหม เข้ามาที่หน้าสร้างตัวละครโอเคสร้างตัวละครด้วยนะครับเลือกเพศด้านบนนะครับชายหญิง เราต้องเป็นผู้ชายอยู่แล้วนะครับเอาหนวดหน่อยแล้วกัน ดูผู้ชายหน่อย ทรงผมเอาเป็นทรงนี้แล้วกันนะครับสีผมเอาเป็นสี โอเคไปลุย เป็นพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ โอเคใส่สระไม่ได้ เป็นชื่อผมแล้วกันนะครับ ไอ้นี่แหละไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับเกมเป็นยังไง ผมไม่ได้ทำการศึกษามาก่อนนะฮะ <laughs> ขอสารภาพนะครับ อยากลองเล่นให้ดูนะ Shadow Fight 3 กำลังดาวน์โหลด ระหว่างรอเราดู เนื้อเรื่องไปก่อนแล้วกันนะฮะ ว้าว ไอ้ยะ ภาพสวยนะครับ สุดยอด เกิดการฟาดฟันกันขึ้นนะครับ ดูเหมือนเขาจะปกป้องลูกแก้วลูกนี้นะครับ โดนเข้าไปเต็มๆนะครับจังหวะนี้เข้าที่ปลายคางแม่ แพ้หมัดนี่เอง เฮ้ยใครล่ะเนี่ย โอ้ คาโปเอล่านะครับจังหวะนี้ เพลินตาจริงๆนะทุกคน ลูกแก้วแตกนะครับเมื่อสักครู่นี้ Shadow โอเคนะครับโอ้โหสำหรับปฐมบทนี้ก็ จบไปแล้วนะครับ ยังกับภาพตอนแรกอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ สามคนนี้รู้สึกจะไม่มีใครเป็นพวกกันเลยนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมดีกว่าครับ ซาร์ท่านนักสู้ยินดีต้อนรับสู่หน่วยรบเงาเป็นครั้งแรกที่ดินแดนของเรามีหน่วยรบนี้ขอรับ กิสโม ข้าชื่อกิสโมพร้อมที่จะต่อสู้ไหมข้ามาที่นี่เพื่อทดสอบเจ้า โอเคนะครับโจมตี โอ้โหเป็นไงล่ะเอ๊ะ กิกโม่เป็นไงล่ะเอาละทีนี้ของจริงละ เอาเลยเหรอ อย่าเอาเลยครับตอนนี้ แบบท้าต่อศอก สวยนะครับ เฮีย โอ้ยคอมโบไปทีครับ ดอกนี้ เขาเป็นการทดสอบเรานะครับ เราชนะนะครับโอ้โหเราทำไมเราเก่งขนาดนี้ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ เราต่อยคนที่ใส่เกราะได้อ๋อเขาคงใส่เกราะแล้วเขาช้า <laughs> ใช่ไหมครับ โอเคอันนี้ก็เป็นการฝึกในเบื้องต้นก็โอ้โหมีคอมโบสุดยอดเยี่ยมนะฮะในการได้รับเหรียญ โอเคอันนี้คืออะไร ดาบมือเดียว ชุดฝึกฝน หัวไวไม่เบาดิมาดูกันซิว่ามีอะไรที่เจ้าใช้ในการต่อสู้ได้บ้างสวมอุปกรณ์ของเจ้าให้เราสวมอุปกรณ์นะฮะ โอเคซ้ายล่าง ภาพเขาสวยจังเลยอ่ะ สวมแล้วโอ้ โอ้เย่ ชอบเกมที่มันใส่แล้วมันเป็นรูป ชุดเสื้อผ้าเยี่ยมมากกิสโมกำลังรอเจ้าอยู่ใกล้ๆกับด่านของเราในป่าไผ่ ชอบที่มันแบบใส่แล้วแบบเห็นชุดเห็นอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนด้วยอ่ะโอ้ ยกที่หนึ่ง ข้าจะทดสอบเจ้าอย่าขยับนะบล็อกการโจมตีของข้าให้ได้โอเค ยืนนิ่งๆเพื่อบล็อก ไม่มีปัญหาหนึ่ง สองโอ้สวย โอ้ย โอ้ ตานี้มาเขาเก่งนะครับ ตานี้มาคิดโม่เขาเก่งนะครับผมว่าเฮ้ย โอ้โหเราฟันเขากระเด็นร่วงลงไปเลยนะครับ โอ้มียกสองด้วยนะครับ โอ้กดค้างโจมตีหนักด้วยนะครับ โอ้หนักจริงครับหนักจริง โอ้หนักจริงครับโอ้โหหนักจริงหนักมาก หนักมากครับกดค้างเฮ้ยเกมมันน่าเล่นนะครับเกม แต่ตอนนี้เรายังอยู่ในขั้นตอนของการฝึกฝนอยู่เลยครับยังไม่ได้เข้า สู่เนื้อเรื่องจริงๆนะครับ โจมตีหัวนะครับเข้าโอ้โห ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นนักสู้ฝีมือดีให้ได้ไปดูที่ร้านค้าแล้วข้าจะบอกว่าทำไมหน่วยรบเงาถึงพิเศษนัก โอเคนะร้านค้าอยู่นี่นะครับ ไปดูร้านค้านะครับ ใช้แพ็กเกจ booster เพื่อสะสมอุปกรณ์ใหม่หรือจะอัปเกรดไอเทมที่มีอยู่ก็ได้ เราเปิดกล่องคลิกเข้าให้คลิกเข้าให้โอ้โหเป็นการฟาดฟันก็ได้อะไรบ้าง ได้ชุด ได้ดาบดาบหยาบ สองเล่มหมวก บังหน้าไม่เท่ไม่อยากบังหน้า ผมบอกไม่ใช่หมวกธรรมดานะครับจะได้เรียนรู้วิธีใช้ความสามารถเงา เราเป็นหน่วยรบเดียวของลีเจียนที่มีสิทธิ์ใช้ความสามารถเงา โอ้ เป้าหมายของหน่วยรบเงาก็คือการคว้าชัยให้กับลีเจียน เราจะต้องยึดสเฟียร์แหล่งพลังงานของไดนาสตี้มาให้ได้ นายท่านมี spy ไดนาสตี้มาด้อมๆมองๆอยู่แถวนี้ ทั้งๆที่เราสงบศึกกันอยู่ เราต้องจับตัวเจ้าวายร้ายนี้ให้ได้ ได้เลยให้มันเป็นหน้าที่ของข้าเอง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเกมนี้ใช้เวลาเหมือนกันนะครับทุกคน 10 นาทีแล้วนะครับ ยกที่ 1 เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยา ผู้หญิงด้วยนะครับ ผู้หญิงเขาก็ไม่ปล่อยนะครับเรา อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยผมชอบว่ะ เฮ้ย อ๋อนี่เงาครับเงาเงา เฮ้ยเจ๋งว่ะเราใช้ skill ได้ด้วยนะทุกคน โดยกดปุ่มนี้จะขึ้นนะครับ โอ้ย โอ้โห นี่ขนาดเราเพิ่ง ซ้อมรบ ไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ โอ้ยทำไมเราเก่งขนาดนี้เนี่ยไม่อยากจะคิดเลย อาภรณ์เสริมแกร่งชุดเกราะหายากนะครับผมไหน จูนได้โปรดฟังข้าชื่อจูนแม่ทัพของเรา เติ้งอ่านผิดขออภัยนะครับ เติ้งเหลา กำลังไปที่ป่าไผ่เพื่อทำลายสัญญาสงบศึก ซาร์ถึงแม้นางจะโกหกเราควรไปตรวจสอบเรื่องนี้พานางไปกับเราด้วย ผมมีเสื้อหน่อยสิ ต้องตัวนี้สิครับทุกคนใส่ โอ้ โอ้ยทำไมหล่อขนาดนี้เนี่ยโอ้ยสุดยอดบทที่1ลีเจียนนะครับลีเจียนใช่ไหมลีเจียนแหละ เติ้งเหลาคนนี้นี่เองไอ้สุนัขรับใช้ลีเจียนและเจ้าไอ้คนทรยศพวกเจ้ามาช้าไปใด ได้ของเจ้าถูกทหารของข้าเผาหมดแล้ว ข้าไม่เสียเวลากับพวกขี้แพ้อย่างเจ้าหรอกหน่วยรบของข้าจะจัดการเจ้าเอง มาสิวะเราจะไปดักเติ้งโอ้โหอะไรวะเนี่ยดักเติ้งเหลา ที่หุบเขาเหี่ยวเขาจะต้องชดใช้เรื่องนี้แต่เราต้องจัดการทหารของเขาก่อน ได้สิ ได้เลยลูกพี่ เปรียบเสมือนลูกพี่ของเราครับซาร์ <laughs> ครับเขาคือรับเราเข้ากลุ่มเงา โอ้โหช่างดุเดือดซะจริงๆนะครับตอนนี้เกมดำเนินไปได้12นาทีแล้วนะครับ มาลุยกันในป่าไผ่ยังอยู่ในป่าไผ่ ทำไมตัวละครมันเท่ทุกตัวเลยวะ สู้ไม่ถอยครับสู้ไม่ถอยครับ ผมบอกเลยว่า โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเขามีเอฟเฟกต์ที่มือ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยเขาก็มีเงาทุกคน โคตรเท่เลยครับ โอ้ยทำไมฝ่ายนั้นก็มีเงาอ่ะ โอ้นี่ผมไปอยู่ไหนมาเนี่ยผมไม่เคยเล่นนะครับเกมแบบนี้ ในมือถือนะครับ ทหารไดนาสตี้นะฮะ ทหารไดนาสตี้แล้วยังไงอะครับ ก็มาดิครับ เนี่ยฟันขาแบะเลยครับ เนี่ยแล้วยังไงวะ คนล้มก็ต้องไม่ซ้ำนะครับตามที่จริงแล้ว ไม่ได้นะครับล้มแล้วห้ามซ้ำนะทุกคน อื้อหือ หมั่นเขี้ยวโอ้ย โอ้ย นี่ครับนี่ครับ บังมาให้ครับ อุดนะจังหวะนี้เฮ้ย กันไม่ทีนึงโบ๊ะให้โบ๊ะให้ไหม โบ๊ะให้ครับอาวุธไปไหนเอาอาวุธมาที่จบไปแล้วนะครับแค่จังหวะนี้มันจริงๆนะครับเกมนี้ให้ตายเถอะ โอ้โห เล่นไปอ่านเนื้อเรื่องไปเนี่ยก็เข้าทีดีนะครับ มีหลายๆคอมเมนต์จากหน้าเกมเมื่อสักครู่ผมก็เข้าไปอ่านแต่เขาเล่นกันไปไกลเลยนะครับ <laughs> สู้มังกรอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมยังกากๆอยู่ผมก็ได้แค่นี้ <laughs> สนุกนะครับเกมนี้สนุกดีนะ ก็เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวดูพร้อมกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ การ์ดโบนัส เอาไหมไม่เอาดีกว่า อยากบวกต่อยังเฟี้ยวอยู่เลย ลองหลบศัตรูแล้วสวนกลับโอ้มันจะมีปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ นี่คืออะไรครับ เหมือนใส่การ์ดเลยนะครับ โอ้มีระบบใส่การ์ด เติ้งเหลาโอเค ผมให้ผมบวกคนเดียวลูกพี่ไม่เห็นว่าบวกเลย ลูกพี่ให้ลูกน้องบวกก่อนนะครับตามสเต็ป อย่างเฟี้ยวครับอย่างเฟี้ยว เดี๋ยวขออีกสักตาหนึ่งนะครับ เราเข้ามาที่หุบเขาเหี่ยวได้แล้ว เติ้งเหลามัน มั่นใจเกินไปเขาคิดว่าเราจะออกจากป่าไผ่ไปไม่ได้นะฮะ เราได้เปรียบตรงนี้แหละ ก่อนอื่นเราจะต้องสู้กับองครักษ์ของเติ้งเหลาและแอบโจมตีเขา มา ใจเย็นๆนี่คือแผนการของเรา อย่างแรกเราจะต้องกำจัดองครักษ์เสียก่อนแล้วค่อยโจมตีเติ้งเหลา ขออีกสักตานี้ก็เดี๋ยว พอแล้วนะครับ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับ มา เดี๋ยวเรามาซัดองครักษ์กันก่อนนะฮะ ยกที่หนึ่ง ว้า อาวุธไม่ซ้ำเลยครับมัน แบบ อะไรวะ มี combo เป็น skill ด้วยนะครับ มีการกดแบบ combo ขึ้นลงซ้ายขวานะฮะ เขา combo นี่ครับ น่าจะโดนผมนะผมว่า ใช่ผมโดนเขานะครับ โอ้ อ้าวหมดแล้วสิหมดแล้วสินี่เข่าใส่หน้าเขาให้เข่าใส่หน้าเขาให้ นักสู้ตะวันนะ มายกสองกันดีกว่ามา ลุกขึ้นมา เลยเลย เฮ้ย สวยจริงครับ สวยจริงครับจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเป็นไงล่ะหายไปเกือบครึ่ง ถือจะดาบหล่นเลยจังหวะเนี้ยผมบอกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาบหล่น ไม่ใช่แล้วหล่นก็มือเปล่าก็มือเปล่า มือเปล่าเลยครับมือเปล่าเลยครับ โอ้โห เขี้ยวเขี้ยวจริงๆเลย โอ้โห เขี้ยวจริงๆ ไม่พร้อมเลยตอนเนี้ย ซ้ายขวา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 เรียบร้อยครับจังหวะนี้โอ้โห ถึงจะต้องถอดอาวุธมาสู้กันแบบแฟร์ๆนะครับเรา มันเท่จริงๆนะครับโอ้โห โอเค โอเคนะครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบพ่อบ้านเล่นเกมก็ฝาก กดติดตามกระผมด้วยนะครับ เป็นช่องเล็กๆที่จะรีวิวเกมไปเรื่อยๆนะฮะว่ามีเกมอะไรน่าสนใจบ้าง ผมจะเสียสละเวลา <laughs> ว่าไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลิงก์เกมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สวัสดี